ขี้ผึ้งแม่มะลุม
ขี้ผึ้งแม่มะลุม
จากหลวงตาทำมาด้วยจากต้นมะลุม กาฝากดอกลัก มีเมตตามหานิยม
เมตตาม
ค้าขาย
ทำมาค้าขายดี
มีไม่มาก เป็นพระ ที่ท่าน อยู่ติดชายแดนเขมร แถวพนมดงรัก เป็นขี้ผึ้งที่ ศักดิ์สิทธิ์มาก ไม่ค่อยมีใครรู้จักไม่ค่อยมีใครเห็น
หรือไม่ค่อยออกอากาศด้วย
ไม่ค่อยได้ออกอากาศ ท่านออกมาให้ญาติโยมในวันนี้ เพื่อให้บูชา ท่านใดสนใจ ติดต่อได้ ขี้ผึ้งแม่มะลุมนะครับทำจากกาฝากดอกลักต้นมะลุม ไม้ชนิดต่างๆที่มีมวลสาร
มีมวลสารเลี่ยม
ทำมาจาก เกจิอาจารย์สายเขมร ที่ดัง อยู่ติดเขาพนมดงรัก ค้าขายดียิ่งกว่าอะไร หาได้ยากที่สุด ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น ท่านใดสนใจ ติดต่อมาที่ คุณอชัย เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เจ็ด สี่ หก สี่ สี่ ได้ตลอดเวลา มีไม่มากนะครับ มีจำนวนจำกัด ผมลองใช้แล้ว ค้าขาย ติดต่อการงาน หรือ
เออติดต่อการงานแล้ว
เสน่ห์มหานิยม เยี่ยมยอดจริงๆ พึ่งขอให้ท่านมาเปิดวันนี้ รีบโทรมาติดต่อกับผมด่วนนะครับ หายากที่สุดแล้วพระ
เปิดวันนี้ พอดีคนมาเต็มวัด
สายเขมร
เปิดวันนี้
หายากที่สุด
เปิดวันนี้มันคนมาเต็มวัดเลย
พระสายเขมรที่อยู่ติดแนวชายแดน หาไม่มีอีกแล้ว สนใจรีบจองด่วน สวัสดีครับ